ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาดูวิธีการดูสต็อกเคลื่อนไหวนะครับ ก่อนหน้านี้ก็จะ สต็อกคงเหลือเนี่ยก็ดูไม่ยากนะครับ เพราะว่าการดูสต็อกคงเหลือเนี่ยเป็นการดูของสินค้าของรหัสรหัสนั้นนะครับ ว่าที่เหลือณปัจจุบันนี้มันเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ แต่นี้เรามาดูวิธีการดูสต็อกเคลื่อนไหวนะครับ ก็คือมันเป็นการเรียกดูว่าสินค้าตัว สินค้าตัวนั้นๆนะฮะว่ามันมีการเคลื่อนไหวยังไงนะครับ อย่างเช่นว่ามันมีการสินค้าเนี่ยมันมีการรับเข้ามาวันไหนของบิลไหนนะครับ แล้วก็แล้วออกไปเนี่ยมันเป็นเลขเอกสารบิลไหนนะครับ จากที่ดูในตัวนี้นะฮะก็คือผมกรองมาเฉพาะที่เป็นสินค้าตัวนี้นะคือเราสามารถดูได้สินค้าที่เป็นตัวนั้นๆนะครับ เป็นรหัสนั้นๆนะครับ ไม่สามารถที่จะมองทุกๆทุกๆตัวได้นะครับ เราจะเรียกดูการเคลื่อนไหวเฉพาะเจาะจงของสินค้ารหัสนั้นๆนะครับ ทีนี้เรามาดูสินค้าตัวนี้นะครับ พี ศูนย์ศูนย์สอง นี่นะฮะ มันก็จะมีรหัสตัวนี้นะครับ รหัสตัวนี้นะมันก็จะมีการใช้บิลตัวนี้นะครับ transfer เข้ามา ก็คือ ที อาร์ เอฟ ตัวนี้นะฮะ transfer เข้ามา ก็คือมันมีการโอนเข้ามานะครับ มีการกดรับโอนด้วยเลขบิลนี้นะครับ รับเข้ามาเท่าไหร่ รับเข้ามาสิบนะครับ พอรับเข้ามาสิบปุ๊บจำนวนคงเหลือมันก็จะเป็นสิบในบิลนี้ณตอนบิลตอนที่เรารับเข้าตรงนี้นะฮะ ทีนี้ถัดมานะถัดมาหมายถึงว่าอยู่ข้างบน คือบิลล่าสุดจะอยู่ข้างบนนะครับ ผมจะยึดจากวันที่เขาเรียกว่าวันที่ดำเนินการนะครับ ก็คือวันที่ทางกระทำของล่าสุดของอของสินค้ารหัสนี้นะครับ อย่างเช่นก่อนหน้านี้มันมีการรับเข้าของวันที่เดียวกันนี่แหละนะครับ แต่คนละเวลากันนะครับ อย่างเช่นรับเข้ามาวันที่สามสิบนะครับ แล้วทีนี้มีการขายออกไปวันที่สามสิบเหมือนกัน แต่ว่าเวลาคนละเวลานะครับ สมมติว่ามีการโอนเข้ามาวันนี้นะครับเข้ามาสิบเหลือสิบใช่ไหมครับ ทีนี้บิลถัดมาจะอยู่ข้างบนนะครับ บิลล่าสุดอยู่ข้างบน มันก็จะเป็นการขายออกไปนะครับ สีแดงๆก็คือบ่งบอกว่ามีการออกนะครับ มีการออกของจำนวน ก็คือมีการขายนะครับ สังเกตดูประเภทนะครับ sell ออกไป transfer คือการการโอนนะครับ ทีนี้เซลคือการขายออก ทีนี้ออกมันก็จะเป็นการออกออกหนึ่งนะครับ ทีนี้หลังจากออกไปแล้วเนี่ยมันก็จะเหลือเก้านะครับ เพราะฉะนั้นบิลเนี้ยเข้ามาสิบนะครับ เหลือสิบ ทีนี้มันมีบิลที่สองเพิ่มขึ้นมาก็คือเป็นบิลที่ขายนะครับ ออกหนึ่งมันก็เหลือเก้านะครับ อันนี้คือจำนวนคงเหลือนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะดูรหัสตัวอื่น แล้วก็สมมติว่าผมจะดูของรหัสที่หนึ่งนี่นะฮะ อ่าสังเกตได้ว่า รหัสที่หนึ่งเนี่ยหน่วยนับมันจะเป็นกล่องนะครับ เดี๋ยวผมดู รหัสที่สอง รหัสที่สองเนี่ยหน่วยนับเป็นชิ้นใช่ไหมฮะอ่าเดี๋ยวผมจะดูรหัสที่หนึ่งแล้วกันนะ อ่ารหัสที่หนึ่ง ที่หนึ่งเนี่ย สังเกตได้ว่านะครับบิลที่ โอนเข้ามานะครับ มันก็จะเป็นหนึ่ง นะครับ เป็นหนึ่ง หนึ่งหมายถึงว่าหนึ่งกล่องนะครับแต่ถ้าเกิดว่าผมย้อนกลับไปดูไอ้ที่สองเนี่ย อ่ามันเป็นสินค้าตัวเดียวกันนะครับสินค้าตัวเดียวกันเพราะฉะนั้น แป๊บนึงนะฮะสักครู่นะ อ่าสิบห้าเหมือนกันโอเค โอเค สินค้า iPhone สิบห้า ใช่ไหมครับมันเข้ามาสิบหมายถึงว่าตัวนี้เป็นชิ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นหนึ่งเนี่ย อ่าอันนี้ตัวนี้มันเป็นแบบกล่องมันเข้ามาหนึ่งกล่องนะครับและทีนี้บิลนี้มันมีการขายไป นะครับ มันอาจจะขาย มันอาจจะขายหน่วยนับที่เป็นแบบชิ้นนั่นแหละนะครับแต่ว่า ประเภทตัวนี้มันจะเป็น transaction ก็คือหมายถึงว่ามันเกี่ยวข้องกัน มันเกี่ยวข้องกับรหัสตัวนี้นะครับ มันก็เลยถูกตัดออกไปเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นจำนวนหน่วยนับจำนวนสินค้าที่คงเหลือที่เป็นแบบแบบกล่องเนี่ยนะมันจะเหลือ ศูนย์จุดเก้า นะครับ มันจะเหลือ ศูนย์จุดเก้า นะฮะเดี๋ยวผมดู ตัวอื่นดู อ่าตัวนี้แบบกล่องอ่าสังเกตได้ดูดูตรงนี้นะฮะ ตัวนี้สังเกตได้ว่ามันมีการเข้ามาแบบ แบบกล่องเนาะเข้ามาแบบกล่องใช่ไหมฮะอ่ามีการ transfer โอนเข้ามา ทีนี้การขายเนี่ย เราอาจจะหยิบแบบชิ้นไปขายใช่ไหมฮะ พอหยิบแบบชิ้นไปขายปุ๊บหน่วยนับที่เป็นแบบกล่องที่เป็นรหัสตัวเนี้ย พี ศูนย์ ศูนย์ สาม ตัวเนี้ยนะ อ่ามันก็อยู่ในสถานะตัวนี้แบบนี้นะฮะทีนี้มันก็จะออกไปเป็น ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็เหลือ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ทีนี้มาบิลนี้บิลที่สองเนี่ยมันมีการขายอีกนะฮะ ในเมื่อมีการขายอีกปุ๊บเนี่ยมันก็จะออกไปอีกนะครับ ตัวนี้ก็จะลดลงมานะครับ ก็คือจำนวนคงเหลือล่าสุดจะอยู่อยู่บรรทัดบนสุดนะฮะก็คือ ผมจะยึดตามวันที่จะเอาไว้ล่าสุดข้างบนนะครับ เมื่อวันเวลาผ่านไปมันยาวลงมาข้างล่างนะครับ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะกรองจากวันที่ถึงวันที่ได้นะครับ จากวันที่ถึงวันที่ได้ ครับอันนี้คือการดูสต็อกเคลื่อนไหวเหมือนกับว่าเราอยากเช็คดูว่าสินค้าตัวนี้มันมีการเคลื่อนไหว อย่างไรสต็อกมันเป็นยังไงอะไรประมาณนี้นะฮะ เข้ามาวันไหนออกวันไหนอะไรประมาณนี้นะฮะ ครับก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าเราจะ ไปดูว่าสินค้าตัวนี้ที่มันออกเนี่ยมันออกในบิลไหนก็อันนี้คือเลขบิลนะฮะเราก็จะตามตัวนี้นะฮะ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ